สวัสดีครับ พบกับ Gu Like Com กับอีกคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มีของ Elgato เหมือนเดิมนะ มานำเสนอกัน คลิปที่แล้วเนี่ยเราทำการแกะกล่องรีวิวเจ้าตัวโคมไฟ elgato keylight air ไปใช่ไหม แต่มันแถมมากับขาตั้งที่เป็นขาตั้งเหล็กเหมือนขาตั้งโคมไฟอ่ะ บางคนอาจจะไม่สะดวกเพราะว่าขี้เกียจย้ายหรือว่ามันเปลืองพื้นที่ไม่มีที่ตั้ง อันนี้ผมก็เลยเอาเจ้าตัว Master Mount Size L ของ Elgato มาใช้แทนดู มาแกะกล่องกันดูเลยนะ กับเจ้า Master Mount Size L โอเค แกะกล่องมาก็จะเห็นคู่มือการใช้งานนะครับผม Cable Clips Cable Clips เนี่ยก็จะเป็นตัวไว้ล็อกสายนะ ล็อกสายให้ติดกับตัวก้าน มีให้มาสามตัว แล้วก็พระเอกของเรา เป็นวัสดุโลหะ น้ำหนักค่อนข้างดีเลย นี่ก็จะเป็นด้านนี้ก็ยึดติดกับโต๊ะนะครับ หมุนเข้าหมุนออกได้นะ อันนี้เราหมุนออกฟืบวัสดุฝั่งที่จะหนีบโต๊ะนะครับ ก็จะเป็นโฟมรองนะ เป็นแผ่นโฟมทั้งสองด้านเลย มิฉะนั้นคุณไม่ต้องตัว ไม่ต้องกลัวว่าโต๊ะคุณจะเป็นรอยนะ ไม่เป็นแน่นอนนะครับ แล้วก็หมุนอ่าไว้เลยนะ ด้านนี้ก็จะเห็นมีน็อตสามตัว น็อตตัวนี้ก็คือเอาไว้ยึดขาเข้ากับตัวหนีบ มาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแกนล็อกนะ แกนล็อกหมุนเข้าออกยืดหดครับ คล้ายๆขาตั้งกล้องอ่ะ หมุนล็อก หมุนล็อก ยาวมาก ก็เป็นวัสดุที่แข็งแรง ตั้งได้สูงมากด้วย แล้วก็ accessory เขาจะมีหลากหลายนะ อันนี้ก็ไปซื้อแยกกันเอา หัวล็อก หัวบอล อันนี้ก็เป็นตัวต่อ ตัวนี้ก็ไปต่อไฟต่อขาตั้งกล้องต่อกล้องต่ออะไรก็ได้นะฮะ แล้วแต่เราเลยนะ ก็ถือว่าเป็นขาตั้งขาหนีบโต๊ะที่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงเลยอ่ะ นี่ผมลองหนีบดูนะ ลองหมุนดู ปึ๊บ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  แข็งแรงมากฮะ อันนี้ยืด อันนี้หนึ่ง โอ้นี่แค่นี้ข้ามหัวแล้วอ่ะ หนึ่ง step ก็คือข้ามหัวไปแล้วนะครับ ก็ยืดได้สอง step ก็คือตั้งสูงได้สูงสุดเลยอ่ะ ถามว่าความคุ้มค่า คุ้มราคาไหม กับเงิน สองพัน สองพัน กว่าบาทอะถ้าจำไม่ผิดนะ สองพันหนึ่งร้อย อะไรประมาณนี้ ด้วยตัวงานด้วยอะไรก็เทียบเท่ากับ High End Brand ขาตั้งกล้องเลยแหละ เนื้องานดีวัสดุดี เดี๋ยวใช้ไปสักพักจะมาลองรีวิวกันอีกทีหนึ่งว่ามันยังอยู่ดีไหมนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเราทางช่อง Facebook และช่อง YouTube ด้วยนะครับ ช่อง Gu Like Com ครับ ขอบคุณครับ